อย่างรู้เลยสองหลังเนี่ย เราเรามีเจ้าที่เราอยู่แล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้ามาเข้าไปเลย อีกชุดนึงเลย ไม่ไม่ให้แบ่งก่อน cover ไว้ก่อนคุมคุมไว้ก่อน
เอาร้อย ก็ไม่มีอะไรครับก็เราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเขาเห็นนะครับนะนะครับก็ เพราะว่าก็ทราบว่าวันนี้ได้มีการออกหมายจับลูกน้องผมไปหลายคนนะครับนะก็ไม่เป็นไรก็ก็เอ่อ เมื่อมีหมายจับนะก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับนะเพราะฉะนั้น ในการออกหมายค้นวันนี้ก็ผมก็นำทางการตรวจค้นเองนะครับนะก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ส่วนที่ออกหมายจับนะลูกน้องผมใครที่ถูกออกหมายจับก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะครับนะ
อืม เห็นว่ามีเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันแล้วก็เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยท่านชี้แจงในเรื่องนี้ยังไงครับ
คือไอ้เว็บพนันหรือคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ผมเกี่ยวข้องในเรื่องการปราบปรามอย่างเดียวนะครับนะผมไม่เคยรับเงินพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเรียนตรงๆนะครับนะแต่ไม่เป็นไรเมื่อวันนี้มีหมายจับหมายค้นเราก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับนะก็ปฏิบัติตามหมายนะครับนะ
อืม บัญชีต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีเงินของแก๊งพวกนี้เข้าไปในบัญชีของลูกน้องท่านรวมทั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวท่านด้วยอะไรเงี้ยครับ
เอ่อคือเรื่องไอ้เงินเข้าบัญชีต่างๆเนี่ยเอ่อมันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างๆนะครับผมผมก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะ
อืม
นะครับแต่ว่าเอ่ออันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไร
อืม
นะครับมันก็เป็นเรื่องลูกน้องผมที่ต้องไปอธิบาย
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของผมเนี่ยเมื่อลูกน้องทำผิดนะก็ต้องเรียกว่าลูกน้องตัวเองทำผิดก็ต้องไม่ละเว้น
อืม
นะครับนะ
แสดงว่าท่านยอมรับว่าลูกน้องท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการทำผิดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีผมมองว่าลูกน้องผมนั้นนั้นไม่มีเรื่องการทำผิดในลักษณะแบบแบบนี้นะครับ
เออ ครับ
นะผมผมก็ยังมั่นใจในลูกน้องผมอยู่นะครับเพราะเราเป็นชุดทำงานกันมานานนะครับนะถ้ามันผิดมันก็คงผิดไปนานแล้วนะครับนะมันก็ไม่ได้มาผิดในช่วงนี้นะครับ
พี่โจ๊กหนักใจไหมครับในช่วงนี้ที่มีการเลือกตั้งตำแหน่งผบแล้วมาโดนแบบนี้
ไม่ไม่ผมไม่หนักใจเพราะว่าเอ่อผมไม่ได้เป็นเป็นแคนดิเดตอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันก็ต้องไปดูในเรื่องของของระเบียบต่างๆนะครับนะอ่า
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าฮะเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองผบด้วยในช่วงนี้ครับ
ก็ผมไม่ได้มองเป็นเรื่องการสกัดเป็นเรื่องที่สอทก็ทำตามหน้าที่นะครับเมื่อเขาทำตามหน้าที่เราต้องให้ความร่วมมือ
อืม อืม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าใครผิดก็ค้นได้
อืม
นะครับนะบ้านรองผบผิดก็ต้องค้นได้
อืม
นะครับก็ต้องให้ความ ก็ต้องให้ความโปร่งใสนะครับนะผมก็ให้ความร่วมมือนะครับ
อืม เห็นในตอนแรกที่ท่านมานี่ท่านเอ่อยังไม่อนุญาตให้เข้าตรวจค้นท่านนี้เอ่อเป็นได้ได้อ่านหมายหรือว่าได้ดูหมายหรือยังครับ
ผมอย่างนี้เอ่อคือผมเป็นรองผบตรเพราะฉะนั้นการจะมาค้นบ้านผมต้องให้ผู้บัญชาการระดับสูงมานะครับนะวันนี้ท่านผู้บัญชาการมาเองผมก็เชื่อมั่นนะครับนะเอ่อนะครับ
กังวลใจหนักใจไหมว่าท่านจะไปเกี่ยวข้องหรือพยานหลักฐานจะไปถึงตัวท่านนะฮะ
ไม่กังวลใจครับเพราะว่าผมไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับนะก็เอ่อผมตอบได้หมดทุกคำถามนะครับนะอ่านะครับ
ท่านครับสทได้มีการชี้แจงไหมครับว่าเขาต้องการอะไรในการค้นห้าหลังวันนี้ครับผม
เอ่อก็เขาบอกว่ามาค้นสิ่งผิดกฎหมายนะครับเมื่อเมื่อเมื่อผมก็นำทางตำรวจค้นเองนะครับนะเมื่อเมื่อค้นแล้วไม่มีก็คือไม่มีนะครับนะนะครับนะครับโอเคนะฮะนะโอเคครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่าน